The Mask Ghost <laughs>
สวัสดีครับคุณแนนซี่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดีใจมากๆนะครับ
ค่ะ
ครับผม
หิวเลยอะค่ะ เห็นภาพของของกินแล้วหิวทันทีเลยค่ะตอนนี้
ครับครับครับโอ้โหเนี่ยนะ
<chuckles> ค่ะ
อันนี้มันกินอะไรก็ได้เนาะปลาสวรรค์ของพี่หนึ่งอันนี้ผมลองแล้ว
ใช่ ข้าวต้ม
เออเออ
<chuckles> ค่ะ
คุณแนนซี่อย่าลืมสั่งไปรับประทานนะ
ได้เลยค่ะ
<chuckles>
จดเบอร์จดอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออโอ้โหขอบคุณมากครับคือ
<chuckles>
อย่างเราสั่งแชมพูไปอย่างเงี้ยรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ย พี่หนึ่งชอบทำบุญอยู่แล้ว
อืม
เราเนี่ยได้อานิสงส์อานิสงส์ตรงนั้นด้วยเพราะว่าเรา
สาธุเลยค่ะ
เอ่อเราซื้อสินค้าอะไรต่ออะไรเนี่ยเงินที่พี่หนึ่งได้ไปบางที อ่าหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะพี่หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือตามเอ่อ หลายๆที่เนี่ยล่าสุดนี้ก็ไปมา เด็กที่จังหวัดสังอ่ากาญจนบุรีสังขบุรีก็ไปกับคุณหนึ่ง เจอาร์มา
ค่ะค่ะอืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะเป็นเรื่องที่ดีเนาะ
ดีค่ะ ใช่
เออ
สาธุค่ะ
คุณแนนซี่โทรมาจากไหนครับ
อนุโมทนา เข้ามาจากบางใหญ่นนทบุรีค่ะ
โอ้ยตอนนี้บางใหญ่เป็นไงมั่ง
โอ้พื้นที่สีแดงค่ะ ร้านรวงสามทุ่มก็ปิดกันหมดแล้วค่ะ
เออ
กินยากมากเลย
เออ เออโอ้โห
<chuckles> ค่ะ นี่แหละค่ะจะได้ซื้อของคุณหนึ่งแล้วตรงเนี้ยแน่นอน <chuckles>
ต้องต้อง เออต้องระมัดระวังตัวนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
เออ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  แล้วเรื่องนี้ที่คุณแนนซี่ส่งเรื่องมาเนี่ยเป็นเรื่องเล่าแล้วที่ถ่ายทอดแล้วใน
จ้ะ
The Ghost Radio เนาะ
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นตื่นเต้นไปหน่อยยังรวบรวมข้อมูลไม่หมด แต่ตอนนี้พอหลังจากเล่าไปปุ๊บเนี่ย ก็ได้ไปติดต่อกับที่อพาร์ตเมนต์นั้นแล้วเจอคนเก่าๆ พอไปคุยแล้วได้เรื่องเพิ่มมาด้วย มันจะค่อนข้างสมบูรณ์กว่าเดิมด้วยค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะ
คือ
ได้นะ
เรื่องนั้นน่ะเล่าไว้ในชื่อเรื่องว่าอะไรครับคุณแนนซี่
ทำไมกลับคำค่ะใช้ว่าทำไมกลับคำ
อ๋อ ครับครับทำไมกลับคำเนาะ
ค่ะ
วันนี้ตัวพี่เนตรเองเป็นคนตั้งชื่อเรื่องเองในช่วงย้อนเวลาพาหลอนก็เลยตั้งชื่อให้ว่ากุมารี
ค่ะ ตรงจุดเลยค่ะ
กุมารีเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงก็คือคล้ายๆกับ อ่ากุมารเนี่ยฮะน้องกุมารเราพี่กุมารเรานี่แหละแต่ว่าเป็นผู้หญิงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอ่า
เป็นผู้หญิงค่ะ อือฮึ
อ่าอ่า งั้นคุณแนนซี่เชิญเลยครับ
ค่ะ งั้นขอสวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็คุณเนตรนะคะ อันนี้ก็คือเคยเล่าแล้วใน The Ghost มาก่อน ก็จะขอเล่า อาจจะเป็นคนพูดไวไปมั่งก็ให้คุณเนตรคอยเตือนคอยอะไรหน่อยละกันนะคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ค่ะ เรื่องเล่านี้จะย้อนไปสักประมาณเมื่อเกือบสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ
อืม
ตอนนั้น เอ่อ เพิ่งคบกับแฟนใหม่ๆ เรื่องของความพร้อมอะไรเรื่องการแต่งงานหรืออะไรใหม่ๆก็ยังไม่มี
อืม
นะคะ ตอนนั้นอาศัยอยู่กับแฟนก็อยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแถวฝั่งธนนะคะ ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ประมาณเจ็ดชั้น ก็อยู่ชั้นเจ็ดเลย
ครับ อา
นะคะ แฟนเป็นคนทำงานประมาณเป็นพนักงานเคลมที่เวลามีรถชนกันแล้วต้องเข้าไปดู
อา
เอ่อเคลมนะคะ
ครับ
ฉะนั้นเขาก็จะค่อนข้างทำทำงานดึกคือทำกะดึกบางทีเขาจะกลับมามาตีหนึ่งตีสองไม่ก็เช้าเลยแล้วแต่กรณีนะคะอ่าด้วยความที่แฟนทำงานดึกเราก็จะค่อนข้างนอนคนเดียวอยู่แล้ว
อืม อา อา
การนอนเนี่ยเราก็ค่อนข้างเป็นคนกลัวผีพอสมควรนะชอบเรื่องผีแต่ก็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 ชอบฟังแล้วก็กลัวด้วย
เออ เกือบทุกคน
วิธีใช่ค่ะวิธีการนอนก็คือจะเปิดเอ่อทีวีเอาไว้ดูละครหรือดูอะไรดูแบบช่องเอ่อกล่องดำอะไรต่างๆไปตอนนั้นนะคะ
<chuckles> ครับ ๆ อา อาๆ ๆ
ตอนนั้นจำได้ว่าเอ่อก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นทั้งเรื่องสยองแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนผู้หญิงหลายคนเลยั
คร บ ๆ
นะคะ ตอนนั้นนะคะก็ประมาณตีหนึ่งแล้วนะคะก็แฟนก็ออกไปทำงานปกติ
อืม
เราก็ใกล้จะนอนแล้วก็คือดูทีวีก็เปิดทีวีให้ทีวีกล่อมไปก็ค่อนข้างจะเคลิ้มๆในวันนั้นนะคะก็มีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงเด็กวิ่งนะคะ
เออ
เด็กวิ่งไปวิ่งมาแล้วเวลาที่เราปิดไฟอะค่ะแสงที่มันสาดส่องเข้ามาในห้องเนี่ยมันจะเห็นข้างใต้ว่ามีเงาผ่านไปผ่านมา
คือก่อน
เราก็
ก่อนนั้นเนี่ยไม่ ไม่ ไม่เคยมีแบบนี้ใช่ไหม?
มันถามว่ามีไหมคืออพาร์ตเมนต์เป็นอพาร์ตเมนต์แบบกลางๆฉะนั้นมันก็จะมีเด็กบ้างแต่เด็กในในเวลาอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยจะมีอะค่ะ
อ๋อ ครับ ๆ ๆ
นะคะเราก็ยังนึกดุอยู่ในใจว่าเด็กที่ไหนนะทำไมพ่อแม่ปล่อยให้มาวิ่งรบกวนคนอื่น
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจเราก็มองไปตรงๆมองไปมองไปทางทีวีแต่ความรู้สึกนั้นเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะเคลิ้มแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
แต่มันจะมีความรู้สึกว่าเวลาคนที่จะเจออะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกความเงียบเนี่ยมันเหมือนมันจะเงียบขึ้นเหมือนทีวีมันพูดไปแต่มันจะขึ้นบรรยากาศมันจะกดดัน
อา อา
แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลยบอกตรงๆมันจะเป็นเหมือนกลุ่มควันที่ค่อยๆเข้ามาภายใต้ภายใต้ช่องนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งใช่ก็ต้องประตูอะค่ะนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะช่วงนั้นเราวัยรุ่นอยู่เราไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องการเอาพระเอาอะไรมาไว้ในห้องตอนนั้นก็คิดเอา
อาๆ เฮ้ย คือหมายความว่า เดี๋ยวนะ มีช่องประตูระหว่างประตูทางเข้าเนี่ย มันจะมีช่องเล็ก ๆ อันเนี้ยกลุ่มควันเนี่ยมันค่อย
ใช่
ๆ ไหลเข้ามา
ใช่เหมือนคนเอาควันมาลมแล้วมันค่อยๆไหลเข้ามานะคะ
เออ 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 ๆ ๆ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆก่อร่างเป็นเด็กสองคน
เฮ้ย
นะคะ จริงๆก็คือเป็นลักษณะเป็นเด็กสองคนที่ใส่เสื้อผ้ามอมแมมหน่อยนะคะ อีกคนนึงจะเป็นคนผมม้าผมสั้น
อา
อีกคนก็จะเป็นในลักษณะของผู้หญิงผมยาวแต่ว่าถักเปีย
ผู้หญิงทั้งคู่
นะคะ ผู้หญิงทั้งคู่เด็กประมาณเจ็ดแปดขวบ
เออ เออ
ค่ะ ก็เดินเข้ามาว่าน้าน้านอนคนเดียวหรอ อ่า เหมือนมาชวนคุยเหมือนเด็กขี้เหงาเหมือนเหงาหรือเหมือนอะไรสักอย่าง
ครับๆเออ
แต่แต่หน้าตาน่ารักนะคะก็คือน่ารักเลยแหละ
เออ
ก็การสื่อสารก็คือเราก็อ้าวเข้ามาได้ยังไงเราก็นึกในใจว่าสงสัยอ่ะแฟนจะปิดลืมปิดประตูเอาไว้แล้วเด็กมันซนแต่ตอนนั้นไม่นึกถึงเรื่องผีอะไรได้ต้องให้ค่อยย้อนย้อนไปเหตุการณ์นั้นจะค่อนข้างเราเราไม่ได้คิดอะไรเลยอะค่ะ
เออ อืม อา อา คืออันนี้เรา โทษนะ คือเราไม่ได้ฝันใช่ไหม เรา อันนี้คือเหตุการณ์จริง
เอาเป็นว่าเรามองในทีวีอยู่อะทีวีมันยังดำเนินเรื่องต่อไป
อ๋อ
โดยเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ฝันแน่นอน
เออ ๆ ๆ ครับ
เราก็เลยบอกว่าอ๋อพี่นอนอยู่มีอะไรจ๊ะเปล่าพี่หนูเหงาหนูมาเล่นอะไรเงี้ยเออบอกเออน่ารักดีนะเนี่ยเธอสองคนน่ะแต่ตอนนี้นี้น้าจะนอนแล้วนะ
อืม เออ เออ
เธอคนเนี้ยน่ารักก็ชี้ไปที่เด็กคนผมสั้นบอกว่าแหมถ้าได้ลูกอย่างเธอเนี่ยจะดีมากเลยเด็กคนนั้นแบบทำหันมาแบบทำตาโตดีใจอ่ะแบบจริงเหรอคะพี่จริงเหรอคะน้าอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เขาเรียกน้าอยากอยากเป็นอยากมีหนูเป็นลูกเหรอพี่เอาเป็นน้าดีกว่านะเอา
เฮ้ย เออ ๆ ๆ
คือตอนนั้นอ่ะเด็กคนนั้นดีใจมากแล้วก็แบบว่าเราก็เหมือนกับจ้าจ้าเรารับคำไปลักษณะอย่างนั้นคืออยากให้เด็กมันออกออกจากห้องไปเพราะเราจะนอนแล้วเรารู้สึกง่วงเด็กคนนั้นก็บอกน้าน้าบอกหนูแล้วนะน้าจะเอาหนูเป็นลูกแล้วนะจริงๆนะแล้วก็ยังยิ้มให้จ้าแล้วก็ก็มีความรู้สึกว่าเงานั้นก็ออกไปเรากึ่งหลับกึ่งตื่นเนี่ยเรายังงงว่ามันฝันหรือเปล่าพอเราตื่นขึ้นจากตอนนั้นนะคะตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าแฟนกลับมาเนี่ยยังต้องไขประตูห้องอยู่เลยเราก็เริ่มเอะใจแล้วว่าไม่ใช่สิถ้าอย่างนั้นนะเด็กสองคนนั้นจะเข้ามาหรือน้องจะล็อกประตูไว้ให้เรา
ครับ อืม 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 เออ ครับ เออ
คือเราก็เกิดคำถามเอาไว้ในใจต่างๆนานาก็หลังจากวันนั้นก็ไปทำงานปกตินะคะคุณเมธ
ครับ
มันก็เริ่มมีความรู้สึกแปลกในตัวเองละว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกเหม็นหรือรู้สึกแบบไม่ไม่ค่อยอยากจะกินอะไรที่เคยชอบกินอย่างแฟนซื้ออะไรมาให้กินอย่างที่ของชอบก็ไม่ชอบและแล้วก็เริ่มจะประจำเดือนค่ะแต่ตอนนั้นเราไม่ค่อยจับสังเกตตัวเองมารู้ตัวอีกทีก็มานับวันที่เราติ๊กไว้ในปฏิทินอุ๊ยมันจะสองเดือนแล้วนะ
เออ เออ ครับ
ประมาณนั้นนะคะคุณเมธแต่ด้วยความที่ว่าเราอะค่ะ
อืม
ไม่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 พร้อมจริงๆแล้วก็มีคุณพ่อเป็นทำงานค่อนข้างมีหน้ามีตานะคะ
อาๆ
ก็รู้แล้วว่าตัวเองอะท้องเพราะว่าไปซื้อแผ่นตรวจมาก็ขึ้นสองขีด
อาๆครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอุทาหรณ์เลยว่าอย่าไปทำ
อา
นะคะ
ครับ
เราก็เลยไปที่ร้านขายยาไปขอซื้อยาที่เมื่อก่อนถ้าเป็นสมัยก่อนจะยังไม่เข้มงวดขนาดนี้
อา
เราก็ไปเรียนรู้มาจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละว่ากินยังไงใช้ยังไงคือหมอบอกว่าถ้ามันยังเล็กๆมากเนี่ยมันมันคนขายอะค่ะอย่าบอกว่าเป็นหมอเลยเขาก็บอกว่าแนะนำว่าให้กินเม็ดเดียว
อา อา อา
ซึ่งเราก็กลับเอามากินแล้วก็ในคืนนั้นเองอะค่ะมันก็เป็นเลือดออกมาเราก็รู้แล้วว่าโอเคเราไม่ท้องแล้วเราก็เลยหยุดงานรักษาตัวระหว่างนั้นเองเนี่ยก็จะด้วยความอยู่อยู่กับอพาร์ตเมนต์นี้มานานค่ะก็สนิทกับเจ้าของหอเขาอาจจะเป็นลูกจ้างแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแลนะคะ
อืม ครับๆอา
กับต่อจากเจ้าของหออีกทีเนี่ยเขาจะเป็นกระเทยอ่าพูดง่ายๆขอเป็นสาวประเภทสองแล้วกันนะคะจะเรียกพี่กระเทยไม่ได้ค่ะ
อาๆๆครับๆ อา
เขาเขาก็จะค่อนข้างสนิทนะก็เคยลงเดินลงไปถามนะคะว่าอืมเมื่อวันก่อนนู้นน่ะมีห้องไหนเอาเด็กมาไหมอ่าเขาบอกว่าชั้นไหนหนูอยู่ชั้นเจ็ดใช่ไหมชั้นเจ็ดมีแค่สามห้องเองนะที่อยู่เราก็อืมเราก็นึกในใจเออแล้วใครจะมีห้องเด็กเพราะว่าในชั้นเจ็ดเนี่ยด้วยความที่มันสูงคนจะไม่ค่อยมาอยู่ใช่ไหมคะเขาจะชอบอยู่ข้างล่างกันมากกว่าเนี่ย
ครับ อืมอืม
มันจะมีห้องแนนนะคะห้องแนนซี่ห้องหนึ่งแล้วก็ห้องลุงคนหนึ่งอะค่ะเขาจะค่อนข้างจะแต่งตัวหุ้มหุ้มขาวห่มขาว
อา
แล้วก็อ่าคือตอนกลางคืนเขาจะชอบสวดอะไรบางอย่าง
เฮ้ย
ค่อนข้างจะเสียงดังสวดสวดสวดแบบงงงงำแบบที่ไม่ใช่ภาษาบาลีก็มีที่เราฟังไม่ออกว่าเป็นบทสวดไหน
อา ครับ อา ๆ
ตอนนั้นน่ะก็จะมีอีกห้องนึงที่รู้จักกันก็จะเป็นห้องที่ตรงข้ามกันเลยไม่เยื้องกันแหละก็จะเป็นนักศึกษาวัยรุ่นนะคะ
อา
อ่าแต่ตอนนั้นเราก็รู้แล้วว่าอืมก็ไม่มีเด็กที่ไหนเหรอเราก็เริ่มรู้แล้วล่ะว่าเราน่าจะโดนแล้วล่ะเราก็คิดว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยน่ากลัวแล้วนะคุณเมธ
ครับ
ณคืนนั้นเองค่ะคุณเมธขอบอกเลยว่าหลังจากที่อ่าทำแท้งได้อ่าไปเอาน้องออกอะค่ะได้ประมาณสามวัน
อาๆ ครับ
นะคะวันนั้นน่ะเหมือนกันแฟนก็ออกไปทำงานแฟนบอกว่าวันนี้มีรถชนกันหลายคันน่าจะเช้า
อืม
ก็เลยบอกว่าโอเคก็ก็ให้แฟนไปแล้วก็ตัวเองก็เหมือนเดิมก็นอนนอนแล้วก็ดูทีวีไป
อืม อืม
ละครก็ดำเนินปกติตอนนี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะไม่เหมือนไม่ใช่ควันธรรมดาแล้วค่ะเป็นกลิ่นสาบสางอะค่ะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเหมือน
อา
เวลาเราเข้าไปเจอน้ำเลือดน้ำหนองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อาๆ ๆ
เป็นอย่างนี้เลยเราได้กลิ่นแล้วก็เอ๊ะกลิ่นอะไร หรือข้างห้องเขาเขาฆ่าปลาหรือข้างห้องเขาทำอะไรหรือเปล่ามันกลิ่นมาได้ขนาดนี้
เออ
ตอนนั้นดูนาฬิกาเนี่ยเหมือนเดิมเลยค่ะ ประมาณตีหนึ่ง
อืม
มันจะค่อยๆมีควันเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ครั้งเนี้ยควันเนี้ยมันจะไม่ค่อยมาข้างๆแล้วมาดีอะคือมันกดดันแล้วก็ทำเสียง
อืม
อย่างเงี้ยเหมือนโกรธนะคะให้นึกเสียงเสียงแบบคนโมโหคือเหมือนคนจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ยคนจะโกรธมากๆแล้ว
อืม เฮ้ย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ภาพทีวีอยู่ดีมันก็มืดไป
อา
แล้วก็มีน้องจะมีผู้เด็กผู้หญิงสองคนนั้นนะคะก็เดินเข้ามาอีกแล้วก็ชี้หน้า แล้วตอนนั้นน่ะ
เออ
เราอยากจะลุกไปหนีนะเรารู้ว่าแหละว่าน้องคนนี้เป็นผีแน่นอน
เออ
เรารู้จากที่เราไปถามหรืออะไรเราพยายามดิ้นดิ้นไม่หลุดเหมือนโดนกลึงเอาไว้นะคะ แล้วเด็กคนนั้นทั้งสองคนก็ชี้มา แล้วค่อยๆเปลี่ยนร่างยืดกลายเป็นคนแก่
เฮ้ย
จากเด็กๆค่อยๆโตเป็นเป็นเป็นคนโต แล้วก็จากเป็นแก่
ครับ
แล้วค่อยๆเนื้อยุ่ยหลุดลงพื้น
โอ๊ย
ค่ะ แล้วสิ่งที่สำคัญก็ไอ้ตรงหัวนะคะ ตรงเขาอะค่ะ ตรงหน้าผากเขาก็หลุดมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ เฮ้ย
แล้วเขาก็ชี้ชี้แล้วก็ แล้วก็เหมือนประมาณแบบ มีคนมาดึงเป็นเสียงนะคะ เป็นเสียงผู้ใหญ่บอกว่า
เออ
พอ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 มาได้แล้ว
เออ
เขาไม่เขาไม่ผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ
แล้วก็เอาตัวเด็กออกไป แล้วก็เด็กอีกคนนึงที่ไม่ใช่เด็กกลุ่มม้านะคะเขาก็เหมือนกับว่าโกรธเหมือนกัน แต่เขาก็ดึงอย่าทำบาปต่อกันอีกเลย แล้วภาพนั้นก็ตัดไปวุบแสงสว่างที่มาจากทีวีก็กลับมาเหมือนเดิม
เออ อืม
เมื่อก่อนคิดว่าการเห็นผีเนี่ย
โอ้โฮ
จะต้องจะต้องฝันจะต้องอะไร อันนี้ไม่ได้ฝันนะคะ พูดตรงๆว่าดูดูทีวีอยู่แล้วเราเป็นละครที่เราชอบเนี่ย
ครับ
มันมันมันเป็นละครรีรันนะคะคือเหมือนมันเอามาหมุนเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังมีอยู่
เออๆ อา ครับ
เราก็เลยเหมือนกับว่าอู้ตายแล้ว เราจะวิ่งหนีไปไหนก็ไม่ได้โทรหาแฟนแฟนก็ไม่รับสาย
เออ เออ
ก็เลยเก็บความรู้สึกอันนี้เอาไว้ แล้วก็กลัวมาตลอดเล่าให้แฟนฟังแฟนก็ปลอบ ก็ค่อยๆค่อยๆลืมไป จากนั้นหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ครับ
นะคะ วันนั้นก็เป็นวันหยุดที่ที่ที่มีมาอีกรอบนึง
อืม
วันนั้นก็อยู่ห้องคนเดียวแต่เป็นช่วงกลางวันนะคะ แฟนก็ออกไปทำงาน
อา
แต่ว่าเป็นเป็นทำงานตอนกลางวันไปเป็นกะกะเช้า
ครับ ครับ
สิ่งที่เห็นก็คือเห็นที่พี่สาวสองอะค่ะเขาก็เดินขึ้นมา แล้วก็เอาเอากุญแจค่ะ มาไขห้องคนคุณลุงที่เป็นสัปเหร่อนะคะ
อืม
คือคือต้องบอกก่อนว่ามารู้ทีหลังว่าเป็นสัปเหร่อเพราะว่าการแต่งตัวของเขาอะตอนนั้นอะเราไม่รู้เขาใส่ชุดขาว แต่ว่ามาเฉลยว่าเขาเป็นสัปเหร่อนะตอนนั้น
อ๋อ
ใช่ค่ะ คือทางที่เขาบอกว่า อ๋อไม่มีอะไร พอดีว่าลุงคนนี้เนี่ย เขาเสียชีวิตไปแล้วนะ
เฮ้ย
ตอนนี้ใช่ค่ะ คือเขาเป็นโรคหอบหืดหรืออะไรสักอย่าง
เออ
แล้วเขาไปรักษาตัวซึ่งว่าทำไมเขาหายไปเนี่ย คือลุงคนนี้ค่อนข้างลึกลับอยู่แล้ว กลับเข้าห้องก็เงียบ
เออ
ฉะนั้น
เออ
เวลาที่เขาจะหายไปก็ไม่ค่อยมีใครสังเกต แล้วเขาอยู่บนชั้นบนด้วย
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเขามาขายเอาเขาเอาของเอาของมีค่าของลุงเนี่ยเอาไปคืนญาติ
เออ ๆ เออ
แล้วก็เอาบางส่วนไปทิ้งวัด แล้วก็บางส่วนทำไมต้องไปทิ้งวัด ระหว่างที่เขาเปิดประตูจึ๊กออกมากลิ่นกำยานกลิ่นธูป
อือ เออ
โชยโปะหน้ามาเลยอะค่ะ
เออ
เราก็เลยมองเข้าไป เห็นเป็นนะคะ คือเป็นเหมือนโต๊ะหมู่บูชานะคะที่มันเป็นไปด้วยไปด้วยของขลังต่างๆ
ครับๆ
ที่ไม่ใช่ของทางพุทธนะคะ
อืม อืม ๆ
เป็นชูชกเอยเป็นอะไรที่มีปางแปลกๆแลบลิ้นอะไรเอยที่เราที่เราที่มันน่ากลัว
เออ ๆ เออ เออ
แล้วหนึ่งในนั้นนะคะ เป็นรูปปั้นเด็ก แต่เป็นรูปปั้นเด็กผู้หญิง
เออ
ที่มวยผมนะคะ ใส่ชุดสบายสององค์ค่ะ
เออ
สองตนเรียกไม่ถูกนะคะ
ครับ ๆ
ตั้งอยู่ตรงนั้น เราก็เลยนึกได้เลยทันทีว่าใช่ เพราะอีกคนนึงเนี่ยรวบผมเพราะเป็นผมยาวแต่อีกคนนึงอ่ะเป็นผมสั้น
อืม เออ
ค่ะ แล้วการแต่งตัวเป็นชุดไทยนะ
ครับ
ก็ แล้วก็เลยถามพี่คะ แล้วแล้วแล้วลุงเขาเสียแต่เมื่อไหร่โอ้ยเสียเป็นเสียมาได้สองสามอาทิตย์แล้ว
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องเอาของเป็นเพราะว่าญาติเขาเอาแต่เอาเอาแต่พระเอาแต่พระเครื่องที่มันดีๆแต่พวกนี้เขาไม่เอาเดี๋ยวต้องไปขนทิ้งวัดกัน
เฮ้ย เออๆเออ เออ
เราก็เลยได้แต่นึกแล้วเชียวก็คือสรุปได้เลยอะค่ะคุณเนตรว่า
ครับ
นั่นแหละค่ะ น่าจะเกิดจากที่ว่าลุงสัปเหร่ออันนี้คือเป็นเพนอ่าแมนนะคะ
อาๆ อา
แมนเนี่ยไปถามทางอ่าเพื่อนๆแล้วก็พี่สาวสองแล้วก็อะไรต่างๆที่ที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ครับ อืม ครับ
เขาก็ให้เหตุผลมาว่าลุงคนนี้เนี่ยเขาเป็นสัปเหร่อเขาน่าจะทำพิธีลับๆโดยการไปเอาอ่าร่างเด็กที่เกิดเขาเป็น
เออ อ๋อ
ไปเอามานะคะพูดง่ายๆเมื่อสมัยสิบกว่าปีวัดวัดอะไรพวกเนี้ยไม่รู้ว่าเขาทำถูกไหม
เออ ๆ ๆ ครับ ๆ
แต่เอามาเลี้ยงเป็นมาลีเนี่ย
เออ
ถ้าไม่ใช่ของทางทางไม่ใช่ของทางทางพุทธเนี่ยหรือว่าทางวัดเนี่ยมันจะค่อนข้างดุ
เออ
ค่อนข้างเฮี้ยนแล้วก็ควบคุมยาก
เออ เออ
นั่นนะคะแม่ก็น่าจะเกิดจากมาลี
ครับ อ๋อ
นะคะ
ครับผม
ใช่เป็นสององค์นี้เลยแล้วก็เราก็รู้ปุ๊บเราก็ไปทำบุญที่วัดนะคะเป็นทำบุญที่วัดที่ที่เราที่เราอยากไปแล้วก็นึกถึงเด็กสองคนนี้
เออ อืม ครับ เออ
อ่าก็อันนี้ก็คือเป็นลักษณะหมดไปเรื่องของ
ครับ
กุมารีที่เราเห็นน่าจะเป็นของกุมารแต่ว่าสิ่งที่ตามตัวมานะคะสิ่งที่ติดตามตัวเรามาคือการที่เราได้ฆ่าชีวิตเด็ก
อืม อา
ไปคนหนึ่งแล้วอะค่ะไม่ว่าเขาจะเป็นแค่เม็ดถั่วหรือว่าอะไรที่ที่เราไปดูมาว่าสองเดือนขนาดไหนเนี่ยยังไงก็หนึ่งชีวิต
ครับครับ อืม อืม เออ
นะคะ
ครับ
มันเป็นเรื่องของวิญญาณตามติดด้วยนะคะ
เออ
ก็จะขอเล่าสั้นๆว่ามีคนคนเห็นเด็กตามนะคะแต่ก็เป็นตามในช่วงแรกๆที่เราทำใหม่ๆแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้ว
ครับ เออ
แต่พอมาถึงเวลาที่แฟนกับเราอะค่ะ
ครับ
สองคนเนี่ยเริ่มที่จะมีมีทรัพย์สินเริ่มมีเงินคิดแต่งงานและคิดจะพร้อมจะมีลูกเนี่ย
อา อา
ไม่เคยได้ท้องแล้วท้องร่วงเลยอะค่ะท้องครั้งแรกนะคะใช่ค่ะคือต้องแท้งตลอดค่ะพูดง่ายๆว่าพอแท้พอพอท้องเนี่ยค่ะดีใจมากถึงขนาดแฟนแฟนซื้ออะไรมาบำรุงเนี่ย
คือ เออ ๆ เออ เออ
ได้สักเก้าสัปดาห์เนี่ยอยู่ดีๆก็หลุดก็คือเดินเดินอยู่แล้วเลือดไหลแต่เฮ้ยทำไมเลือดไหลพอไปหาหมอหมอบอกว่าหลุดแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ยต้องขูดมดลูกพอมาครั้งต่ออีก
เออ อืม
อีกนิดนึงอีกอีกท้องนึงเนี่ยครั้งที่ครั้งแรกเนี่ยก็ว่าเสียใจแล้วครั้งที่สองเนี่ยเป็นตัวแล้วเห็นเพศแล้ว
อืม เออ เออ
เป็นเด็กผู้หญิงหมอบอกว่าเด็กอ่าไม่แข็งแรงต
ค้รับ
องยุติการตั้งครรภ์
เออ
น้องตัวเล็กกว่า กว่าที่จะเป็นหมายความว่า
อืม
สัปดาห์นี้ต้องตัวเท่านี้แล้วอะไรเท่านี้แล้วสุดท้ายก็ต้องเซ็นยินยอมให้หมอเอาออก
เออ เออ
นะคะเพราะว่ามันมันไม่ไม่เติบโตคือเติบโตน้อยอะค่ะถึงเพศแล้ว
ครับ ครับ
มันมันเป็นอะไรที่ที่แบบว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ที่เราพูดแล้วว่าเราไม่เอาเราเราเอาเขาทิ้งไปเนี่ยเขาอุตส่าห์มาเป็นเนี่ยมันก็เป็นแบบเป็นบาปเป็นกรรมที่เขาจะมา
อืม เออ
รังควานให้ไม่มีใครมาเกิดหรือตัวเขาเองอ่ะจะอยากมาเกิดเนี่ยเขาก็เกิดไม่ได้เพราะเราเคยไปทำร้ายชีวิตแล้วเราเป็นแม่เขาแล้วอะค่ะผู้ปฏิเสธเขาไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เกิด
เออ เออ ๆ ครับเออ
นะคะ
นี่ก็เป็นเรื่อง
แล้ว
อา ๆเชิญครับ
ใช่
เชิญครับ
อ่าโทษทีค่ะกำลังจะบอกว่ากว่าที่จะมาได้ลูกชายคนปัจจุบันเนี้ยนะคะก็ได้แล้วก็คือจากการที่เราไปทำบุญไปถวายเสื้อผ้าเด็กอะไรที่ตามเด็กอ่อนต่างๆแล้วก็
อา อา เออ เออ
ไปไปไปทำพิธีนะคะตัดกรรมอะไรต่างๆเนี่ย
เออ
ก็ได้น้องน้องผู้ชายเกิดมาแล้วน้องผู้ชายคนนี้นะคะค่อนข้างจะมีเซนส์ที่ค่อนข้างจะเห็นเห็นวิญญาณ
ครับ อืม
อันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าในในรายต่อในในครั้งต่อไปอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับ คือก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า ต้องยอมรับจิตใจของคุณแนนซี่นะ เอาเรื่องนี้มาถ่ายทอด เพราะว่า อ่า ทุกคนน่ะมันเคยผิดพลาดกันหมดอะครับ แต่เพียงแต่ว่าผิดพลาดแล้วเนี่ย เราสำนึกตัว สำนึกตน แล้วก็ให้โอกาสกับตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ได้ คือพูดง่าย ๆ คือได้ อืม มันอาจจะแก้ไม่ได้ครับ กรรมอะเราทำไปแล้ว คือการกระทำเนาะ แต่ทีเนี้ยว่า ณ ปัจจุบันนี้เราก็ต้องทำความดี แล้วก็ อ่า ช่วยเหลือเด็ก ๆ อะไรต่ออะไรที่คุณแนนซี่ทำเนี่ย ถือว่าถูกต้องแล้ว แล้วก็เรื่องราวของคุณแนนซี่เนี่ยเป็นวิทยาทานอย่างดีเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อสอนคนว่า อย่าคิดทำแบบนี้เลย แล้วก็เรื่องราวเนี้ย
ใช่ค่ะ
<tsk> เป็นเรื่องราวที่ดีนะ ผมชอบมาก ๆ แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจกับหลาย ๆ คน แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณแนนซี่ด้วย เนาะ
ค่ะ
เออ แล้วก็
ใช่ค่ะ
เออ ทุกวันนี้ลูกชายแข็งแรงดีเนาะ
แข็งแรงดีค่ะแต่น้องจะเคยเคยเพราะว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มของคุณเอวาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เออ อา ๆ ๆ
เราเคยบอกกับว่าเวลาที่เราไปจะเห็นที่เขาพูดถึงกรรมเด็กอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อเราก็จะพูดอยู่ว่าลูกเราเนี่ยเห็นนะคือคือเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยเขาเป็นตอนเขาเป็นเด็กเนี่ยเขาไม่สามารถพูดเป็นคำพูดได้แต่เขามองไปที่ความว่างเปล่าแล้วเขาก็ชี้ว่าใครหรือทักว่าอะไรเนี่ย
ครับ เออ เออ เออ
มันก็ค่อนข้างน่ากลัว
ครับ
คือคือตัวเขาเองเนี่ยได้มาเกิดแต่ว่าอีกคนไม่ได้มาเกิดน่ะมันจะต้องมีเรื่องของความอิจฉามันต้องมีเรื่องของอะไรบ้างแล้วถามว่าทำไมเด็กคนนั้นน่ะเขาถึงตามติดตัวเรา
อืม เออใช่ๆ ๆ เออ
มันน่าจะเคยไปดูหมอเขาบอกว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรคือคนเราอ่ะจะต้องมีเจ้ากรรมนายเวรกันทุกคน
อืม ครับ
นะคะ
คร
แล้วทุกวันันี้ก็เลยต้องเลี้ยงกุมารซึ่งเคยถามคุณแม่นะคะว่าเอ๊ะถ้าถ้าเราเลี้ยงกุมารอยู่แล้วอะค่ะ
บ ๆ ฮะ อา
เนี่ยเราสามารถมีท้าวเวสสุวรรณมาบูชาได้ไหมคุณแม่บอกโอเคจะได้จะได้เอามาบูชาได้เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ที่ทำได้อะค่ะ
ครับ
ที่จะสามารถเยียวยาใจเนี่ย
อืม
ก็คือต้องเอาเอาลูกกุมารีนะคะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราให้น้องเป็นเป็นตุ๊กตาเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ใช้แบบนั้นแล้วเราก็เป็นให้น้องตุ๊กตาแล้วก็ดูแลมาเป็นเป็นเป็นลูกเทพอะไรเงี้ยนะคะก็พยายามดูแลน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม เออ ๆ ครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์แปลกๆอยู่เหมือนกันที่ลูกชายเห็น
เออ ครับ
ก็เดี๋ยวค่อยมาเล่า
ได้ ๆคือการที่เลี้ยงพวกเนี้ยมันไม่ผิดนะครับ
ทีนึง ได้
แต่ว่าการที่ คือคุณแนนซี่ต้องเป็นคนที่ทำบุญบ่อย ๆ แล้วก็อุทิศให้บ่อย
ใช่เลย
ๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำความดีเกี่ยวกับทางด้านเด็กอะมาก ๆ หน่อย แล้วก็ช่วยเหลือเด็ก
ได้ค่ะ
แล้วก็ อ่า มูลนิธิต่าง ๆ อะครับ เขามีอยู่แล้ว แล้วก็ช่วยเหลือเด็ก แล้วการที่จะบูชาท้าวเวสสุวรรณไปเนี่ย คือไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับ คือท่านน่ะอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่ว่าก็ตั้งให้ต่ำกว่าพระพุทธรูปแค่นั้นเอง แล้วก็เราก็จุดธูป
อืม
อ่า บูชาท่าน แล้วก็บอกกล่าวท่านให้ปกปั้งคุ้ม อ่า ปกปักคุ้มครองดูแลเรา แล้วก็ครอบครัวเรา สิ่งใดที่เราผิดพลาดไปแล้วเนี่ย ลูกขอแก้ไขตัวเองแล้วจะไม่กลับไปทำอีก
อืม ได้เลยค่ะ
อา แล้วก็จะตั้งใจทำความดีอะ พูดง่าย ๆ คือความดีเนี่ยมันชนะทุกสิ่ง ความดีนี่ก็เหมือนกับน้ำอะครับ คือมีความไม่ดีอยู่เต็มแก้วเนี่ยครับ
อืม
เราก็ใส่เข้าไป ความดี ความดี ความดีเข้าไป เดี๋ยวความไม่ดีเนี่ยมันก็เริ่มเบาบางลง
ได้ค่ะ
แต่มันไม่หายนะครับ มันก็มีอยู่แล้ว พอเราทำอะไรแล้วมันจะติดตาตรึงใจเราอยู่แล้วล่ะ เราจะรู้สึก เพราะคนที่เล่าเนี่ยจะรู้ได้ดีว่าสิ่ง ๆ เนี้ยมัน อา มันไม่ลืมอะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ ๆ ๆ ไม่เป็นไรครับแล้วก็อันเนี้ยมันเป็นกำลังใจให้
ได้ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่า ที่คุณแนนซี่มาถ่ายทอดเนี่ยเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นวิทยาทานแก่หลาย ๆ ท่านนะครับ ทุก ๆ ท่านที่ฟังไว้เนี่ย ก็เนี่ยแหละครับ เป็นประสบการณ์หลอน ๆ ที่คุณแนนซี่ อ่า ได้นำมาถ่ายทอดกับเรา แล้วก็เนี่ยในสิ่ง
ใช่ค่ะ
สิ่งที่คุณแนนซี่บอกว่า เอ่อ เกิดการอิจฉาเนี่ย ผมจะเล่าสั้น ๆ สักนิดหนึ่ง คือมันมีอยู่เคสหนึ่งที่มีน้องเนี่ย ผู้ชายเนี่ยส่งข้อความมาหาผม
อืม
ส่งมาแบบเป็น สิบยี่สิบ ข้อความ สิบยี่สิบ ข้อความเนี่ย เรื่องนี้มันเกิดนานแล้ว เมื่อ สอง ปีก่อน เราก็เลยรู้สึกว่า เออ เฮ้ย น้องคนนี้มันเดือดร้อนมาก เราก็อยากจะ จะ จะไปหา จะไปช่วย เขาบอกว่าภรรยาเขาเนี่ย กินข้าวเนี่ยเลอะเทอะเหมือนเด็กอะ เหมือนมีเด็กอะเข้าตัวเขา
อืม
แล้วก็กินเหมือนเด็กเลย
อืม
ปฏิกิริยาการพูดการจาอะไรกินเหมือนเด็กเลย คือที่เรารู้เราวิดีโอคอลคุยกันเนาะ เออ เราก็งงว่าทำไมผู้หญิงคนเนี้ยเป็น
อืม
อืม เราก็เลยรู้สึกว่า อะ อยากช่วย แล้วมันก็อยู่ไม่ไกลจากเรามากนัก เราก็เลยมีของติดตัวไป ก็คือพกท่านท้าวเวสสุวรรณไป
อืม
พอพกไปแล้วเนี่ย เราติดตัวอยู่แล้วล่ะ เราเหน็บเสื้อไว้ตลอด เราก็เอาไปตามปกติ คิดว่ามันคงจะไม่มีอะไรมากมาย ปรากฏว่าในสิ่งที่เขาเจอเราเนี่ย เขากลายเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
คือเขากลัวมาก ๆ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยเขาสารภาพมาว่า ก่อนที่เขาจะมีลูกเนี่ย
อืม
คือเขามีลูกนะครับ มีลูก อ่า ได้ประมาณสัก สี่ห้า เดือนเนี่ยครับ แล้วอยู่ดี ๆ ตัวเขาเนี่ยมีเด็กแฝง เออ
อืม
แล้วทีเนี้ยพอหลังจากที่เราไปแล้วอะไรแล้วเนี่ย แล้วพอเราไปนั่งคุยไปพูดจาเนี่ย ปรากฏว่าเขายอมรับสารภาพว่า เขาเคยไปทำแท้งมา
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยคนที่โดนทำแท้งน่ะ เขา เขาไม่ได้เกิดอะ แต่ทำไมน้องได้เกิด อะไรอย่างเงี้ย เกิดการอิจฉากัน
ถูกต้องค่ะใช่
เออ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลย อ่า ตัวผมเองก็แนะนำให้ไปถวายผ้าไตร แล้วก็ถวายเสื้อผ้าเด็ก
อาใช่ๆเพิ่งไปถวายผ้าไตรใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ทำบุญบ่อยๆ เออ นั่นแหละ ๆ แล้วก็ให้ทำบุญบ่อย
อืม
ๆ แล้วก็
อืม
ให้ ตั้งต้นชีวิตกันใหม่อะ คือตัวสามีเขาก็ยอมรับนะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าภรรยาเขา
อืม
ไม่ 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 ไม่กล้าพูดความจริง เพราะว่าตอนที่เขาทำแท้งเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ กะ อ่า ส อ่า อ่า แฟนคนเก่า
อืมใช่
เออ แล้วก็มาได้แฟนคนใหม่เนี่ย แล้วเขาเกิด อ่า มีลูกกัน อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่กล้าบอกเนาะ เนี่ยแหละครับ มันก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้ว ทุกวันนี้เขาก็เป็นปกติดี
อืม
แต่ว่า อ่า ก็ยังเป็นเหมือนคุณแนนซี่เลย พูดทีไรน้องเขาก็ร้องไห้ทุกครั้ง
อือฮึ
เออ นั่นแหละ
<chuckles>
ๆ เป็นประสบการณ์ที่
ค่ะ
ที่ ที่สอนคนได้ แล้วตัวพี่เนตรเองเนี่ยเป็นกำลังใจให้คุณแนนซี่นะ แล้วถ้าเกิดว่ามีเรื่องใหม่ ๆ เนี่ย มาเล่ากับพี่เนตรได้อีกนะ
ได้เลยค่ะ
เออ ขอบคุณมาก ๆ ที่วันนี้มาคุยกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ